บทที่ 4 การทำภาพพื้นหลังให้เป็น 3D Abstract เริ่มด้วยการเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา เลือกรูปภาพที่ต้องการจะแต่ง โดยไปที่เมนูไฟล์ กด Open เมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้ว ไปที่กล่องเครื่องมือ เลือก Quick Selection Tool เลือกบริเวณรูปภาพ จากนั้นไปที่เมนู Select เลือก Invert ต่อไปไปที่เมนู Filter เลือก Stylish เลือก Extrude จากนั้นปรับไซส์ให้เป็น 10 พิกเซล และ Depth ให้เป็น 60 เลือกชนิดบล็อก เราก็จะได้ภาพที่เป็นพื้นหลังแบบ 3D Abstract ตามต้องการค่ะ